วันนี้ได้รถใหม่มานะ นี่ จะลองให้สองขาดูสองขาจะขึ้นได้ไหม แต่ต้องไปอาบน้ำซะก่อนไป อ่าเลยอ้าวรถใหม่เราก็เสร็จแล้ว ยกล้อเลยดีไหมนี่ ยกล้อเลย เราก็จะไปลองกันมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ามาเลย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  ขอบคุณครับ ทดลองวิ่งระยะไกล มามามา มามามาวิ่งระยะไกล มาโอ้ยมามาอีกมาอีก มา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  มา ผ่านสิ่งกีดขวางผ่านสิ่งกีดขวาง สิ่งกีดขวาง เอา ข้ามมาให้ได้ดิ เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้ เก่งจังเรียบร้อย เท่มากเลย